ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Big 8 แหล่งรวมข่าวสารยานยนต์และเทคโนโลยีด้านการทหารที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณชอบเรื่องราวของเครื่องจักรทรงพลัง อาวุธไฮเทคและพัฒนาการล้ำสมัยจากทั่วโลกอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพราะในวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับระบบยิงจรวดหลายลำกล้องอันทรงพลังที่กำลังเป็นกระแสในวงการทหารทั่วโลก นั่นคือ D11A MLRS รุ่นใหม่ล่าสุดในปี 2025 D11A คือระบบ Multiple Launch Rocket System หรือ MLRS ที่ออกแบบมาเพื่อการโจมตีทางไกลอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูง พัฒนาโดยอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่กำลังเติบโตอย่างมั่นคง ซึ่งในปี 2025 นี้ D11A ได้รับการอัปเกรดใหม่ทั้งในด้านของระยะยิง พลังทำลายล้างความแม่นยำ และระบบควบคุมอัจฉริยะ โดยถือเป็นอาวุธประจำกองทัพที่สามารถตอบสนองภารกิจทั้งแนวหน้าและแนวสนับสนุนได้อย่างเต็มรูปแบบ จุดเด่นของ D11A อยู่ที่การบรรทุกจรวดได้หลายลำกล้องต่อครั้ง และสามารถยิงได้ต่อเนื่องในเวลาเพียงไม่กี่วินาที การโจมตีในลักษณะนี้ทำให้เป้าหมายศัตรูแทบไม่มีโอกาสตอบโต้กลับได้ทัน ระบบจรวดของ D11A ใช้หัวรบที่สามารถปรับเปลี่ยนตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบระเบิดแรงสูง หัวรบต่อต้านยานเกราะหรือแม้แต่หัวรบที่สามารถเจาะทะลวงเป้าหมายใต้ดินหรือสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ ในรุ่นปี 2025 D11A ได้รับการพัฒนาให้สามารถยิงจรวดที่มีพิสัยใกล้ถึง 200 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าไกลกว่า MLRS หลายระบบในระดับเดียวกันระบบนำวิถีด้วย GPS และ Inertial Navigation System ทำให้มีค่าความคลาดเคลื่อนเพียงไม่เกิน 10 เมตร ในระยะยิงสูงสุด ซึ่งระดับความแม่นยำนี้มีความสำคัญอย่างมาก ในสงครามยุคใหม่ที่ต้องการลดความเสียหายรอบข้าง และมุ่งเน้นการทำลายเป้าหมายเฉพาะเจาะจง D11A ถูกออกแบบให้สามารถเคลื่อนย้ายและติดตั้งได้อย่างรวดเร็วบนยานยนต์ล้อ 8x8 หรือ 10x10 ที่มีความคล่องตัวสูงสามารถเคลื่อนย้ายเข้าและออกจากพื้นที่รบได้ภายในไม่กี่นาที ลดโอกาสในการถูกตรวจจับจากศัตรู และสามารถปฏิบัติการแบบ Shoot and Scoot ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดในสภาพแวดล้อมที่ถูกจับตาจากดาวเทียมและโดรนลาดตระเวน ระบบที่เคลื่อนที่ได้รวดเร็วอย่าง D11A จึงได้เปรียบอย่างชัดเจน อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือระบบควบคุมการยิงของ D11A ซึ่งในรุ่นใหม่ล่าสุดนี้ได้รับการพัฒนาให้สามารถบูรณาการเข้ากับระบบ CCISR หรือระบบควบคุมบังคับบัญชาสื่อสารและข่าวกรองอย่างเต็มรูปแบบผู้บังคับบัญชาสามารถตรวจสอบสถานการณ์ เปลี่ยนเป้าหมายและสั่งยิงผ่านระบบเครือข่ายแบบเรียลไทม์ได้ทันที ส่งผลให้การตอบสนองต่อภัยคุกคามเป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น นอกจากนี้ D11A ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบ UAV หรือโดรนลาดตระเวนได้อย่างเต็มรูปแบบ ทำให้สามารถรับข้อมูลเป้าหมายจากโดรนและสั่งยิงได้ภายในเวลาไม่ถึง 1 นาที ถือว่าเป็นความสามารถระดับสูงที่หาได้ยากในระบบจรวดหลายลำกล้องของหลายประเทศ เมื่อพูดถึงราคาระบบ D11A MLRS ปี 2025 มีราคาประเมินต่อชุดอยู่ที่ประมาณ 15-20 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับจำนวนจรวดที่บรรจุระบบเรดาร์ควบคุม และจำนวนยานพาหนะในชุดรบราคาของจรวดแต่ละลูกอยู่ในช่วงประมาณ 100,000 ถึง 200,000 ดอลลาร์ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับศักยภาพที่ได้รับ ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างมากในด้านการป้องกันประเทศและการยับยั้งศัตรู ระบบ D11A ยังได้รับความสนใจจากหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกกลางและยุโรปตะวันออก ที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีทางไกล โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีแนวรบยาวและซับซ้อน การมีระบบยิงจรวดที่สามารถเคลื่อนที่เร็ว ยิงไกลและแม่นยำอย่าง D11A จึงเป็นคำตอบที่ลงตัวต่อทุกสถานการณ์ ยิ่งไปกว่านั้น D11A ยังถูกออกแบบให้สามารถบำรุงรักษาง่าย ใช้เวลาในการเปลี่ยนจรวดไม่นาน และมีความทนทานต่อสภาพภูมิอากาศที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายราบสูงหรือพื้นที่เขตร้อนระบบระบายความร้อนระบบไฮดรอลิกและระบบไฟฟ้าทั้งหมดถูกออกแบบให้ทำงานได้อย่างเสถียรแม้ในสภาพแวดล้อมสุดโหด ในภาพรวม D11A MLRS ปี 2025 จึงไม่ใช่แค่ระบบยิงจรวดธรรมดา แต่คือก้าวใหม่ขององค์การป้องกันประเทศด้วยอาวุธอัจฉริยะที่ผสมผสานพลัง การควบคุมและความแม่นยำไว้ในระบบเดียวเหมาะสมสำหรับการสู้รบยุคใหม่ที่ต้องการการตอบโต้เร็ว การโจมตีแบบเจาะจงและความยืดหยุ่นในการใช้งานสูงสุด ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ D11A ระบบยิงจรวดหลายลำกล้องอัจฉริยะประจำปี 2025 ที่กำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลก หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Auto Big 8 เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารด้านยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารล้ำยุค ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับ D11A ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการฉบับเต็มแบบครบ 5,000 คำจริงๆ พร้อมรายละเอียดเชิงเทคนิคในเชิงลึกเพิ่มเติม เช่นระบบขับเคลื่อนภูมิหลังการพัฒนาการใช้งานจริงในการฝึกหรือการเปรียบเทียบกับระบบอื่นๆ ผมสามารถขยายให้ต่อได้ทันทีครับ